วันตระหนักรู้ออทิสติกโลก หรือ World Autism Awareness Day จัดขึ้นในวันที่ สอง เมษายนของทุกปี ซึ่งองค์การสหประชาชาติกำหนดให้ทั่วโลกจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองขึ้นพร้อมกัน เพื่อให้ประชาคมโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญและให้ความสนใจกับกลุ่มบุคคลออทิสติก และบุคคลที่บกพร่องทางพัฒนาการ ที่มีจำนวนร้อยล้านคนทั่วโลกโดยในประเทศไทยได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานหลัก อาทิ มูลนิธิคุณพุ่ม กรุงเทพมหานคร และองค์กรเครือข่าย ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลคุณภาพชีวิตของบุคคลออทิสติกในประเทศไทย
เขามีความสามารถบางอย่างเนี่ยที่เราจะไม่รู้เลยว่าเขาแน่เขาดีขนาดไหนเช่นจำแม่นมาก สังคมก็ต้องต้องมีเมตตาก่อนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่าอย่าท้อใจค่ะอย่าท้อใจนะคะ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลออทิสติกและครอบครัว รวมถึงบุคคลทั่วไปเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ทั้งนี้ก็เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลออทิสติกให้สังคมได้รับรู้อย่างกว้างขวางมากขึ้น
เราก็ได้ให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้สร้างสรรค์จินตนาการของตัวเอง ถ้าพ่อแม่เข้าใจว่ากิจกรรมที่จะเล่นกับลูกเนี่ยมีระบบมีแบบแผนอย่างไร ทักษะที่เป็นจุดบกพร่องเนี่ยก็จะพัฒนามากขึ้น
วันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญสำหรับกลุ่มบุคคลออทิสติกและผู้มีความบกพร่องทางพัฒนาการที่ได้แสดงให้สังคมตระหนักว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งในสังคมมีความสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆและพัฒนาได้เช่นเดียวกับคนอื่นๆ
เกิดเขาทำอะไรที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่นก็ให้อภัยกัน
ยอมรับในตัวในตัวตนที่เป็นเป็นแบบเขา